1วันกับพี่เบิร์ทที่ตลาดน้ำ
ดอนว้า
<laughs> พี่เบิร์ดกินอันนี้ได้ไหม
กินได้ถ้าอยากกิน
มันเป็นผลไม้อ่ะ
จริงมะพร้าวคือผลไม้กินได้เลย
โอเค
นะดูนี่ มันจูเม็ดน้อย
เม็ดโน
คนที่เม็ดเยอะคือใคร
พี่เบิร์ด
คุณอาเม็ดเยอะ เม็ดเยอะมาก
<laughs> กินจูเม็ดน้อยอ่ะเนี่ยฝรั่งร้านเด็ดของพี่เบิร์ดอ่ะ ชิมได้ไหม
โอ้ชิมชิมหน่อยครับ
เฮ้ยชิมได้ เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
มันต้องร้านนี้ด้วยอ่ะ
ร้านนี้เท่านั้น
อืม
เฮ้ยอร่อยจริง เอามาเลยพี่เบิร์ด
พอเหรอพอไหมสัปดาห์นี้
พอ พอจ้า
ชิดเลิศเลิศที่ดอนหวาย นี่ครับคุณนะ
เดินไว้
ไข่หมึกไข่ขัดเค็มเอ้ยหมึกผัดไข่เค็ม หมึกผัดไข่เค็มเมนูโปรดของคุณนาเสมอทุกร้านทุกที่ต้องกินหมึกผัดไข่เค็มไม่เข้าใจเหมือนกัน
จะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะ ต้องสั่ง
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หมึกผัดไข่เค็ม
และเป็ดพะโล้อาหารของคุณน้าทั้งสองอย่าง
เดี๋ยวมาดูว่าอาหารของพี่เบิร์ด คืออะไร และนี่คือเมนูที่พี่เบิร์ดสั่งครับทุกคน
โอ้ว้าว
มันคืออะไรนะ
ของส้มตำปูปลาร้า
โอ้ย โอ้ย
พาพยาพาพยา
โอ้ my god
ชอบ
เป็นไงครับพี่เบิร์ดอร่อยไหม
เด็ดมากร้านนี้ดอนหวายอ่ะอาหารมากคือเด็ดสุดเลยนะเนาะ
ใช่
อร่อย
แกงลียง
แกงโคตรครับ
เป็นแกงจากฝรั่งเศส
ลียงเหรอ
แกงลียง s'il vous plaît
ลองซิมซอส
แกงจากฝรั่งเศสเป็นไงครับ
อร่อยว่ะ มันเข้มข้นนะ
เข้มข้นมา นี่ครับ ขนมบีบไส้
นี่ ฉีดเข้าไปเลยครับ
ฉีดเข้าไปเป็นไงครับเออ
ไม่ต้องจิ้ม
ไม่ต้องจิ้มงับ เป็นไง อร่อยเด็ดมา
ฟิลได้
feel ได้
เราไม่ต้องจิ้มแล้วตอนนี้
ไม่ต้องจิ้มดูแล้วมีกี่รส นี่ครับ ชาไทยสังขยาแล้วก็ช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ครับ
นี่ดูเขาใส่เข้าไปอย่างนี้เลยทุกตะปูตะปีอยากได้เครื่องนี้เนาะ
วิโล น่าสนใจเนาะ
จัดไป นี่จ้ะส้มโอร้าน
ส้มโอร้านนี้อร่อยมาก หวานฉ่ำมาก
<laughs> กำลังจะบอกว่าส้มโอร้านโปรดพี่เบิร์ดเลย ร้านนี้ซื้อกับคุณพี่คนนี้นะครับ
ต้องมาซื้อทุกรอบ เพราะว่าพี่เขาใจดีเขา
คุณพี่คนนี้
ให้ชิมก่อน
ขอให้ชิมก่อน เมื่อกี้จานนี้เต็มเลย
ชิมเลยชิมจนอิ่มคุณน้าชิมไปเลย
พี่เบิร์ดมาปุ๊บ
คุณน้าชิมจนอิ่ม
นะครับ อร่อย ร้านนี้นะทุกคน
โอ้โหคุณน้า ตลาดดอนหวาย
<laughs>
ดู
แล้ว
ดู
หวายจริงดูดิ นี่
ดูคุณน้าอีกดูดิโอ้โห
หวายไหม
ใกล้บ้านนะ
ใกล้บ้านอ่ะเออดอนวายอ่ะ
ตลาดใกล้บ้านนะ ชีวีมีสุขมาก
ไหนดอนวายยังไงนะ
ดอนหวาย